You make me feel so.
สวัสดีครับทุกคนก็กลับมาเจอกันแล้วนะฮะกับรายการ U21xWorldCup2022 นะครับผมเย้ก็ในวันนี้นะฮะเราเดินทางกันมาถึงในประเทศเซอร์เบียแล้วนะครับผมชาวเซิร์ฟนะครับผมซึ่งต้องบอกว่าเซอร์เบียเนี่ยเอาจริงๆแล้วเนี่ยมันดูเหมือนจะไม่มีอะไรนะทุกคนแต่พอเราไปดู line up จริงๆแล้วเนี่ยเฮ้ยน่าสนใจกว่าที่คิดเยอะนะมีทั้งนักเตะอย่างอเล็กซานดรามิโตรวิชอย่างที่เรารู้จักกันดีหรือว่าดูซานวลาโฮวิชเองก็ถือว่าน่ากลัวนะครับผมแต่ต้องบอกว่ามันมีอีกคนนึงที่ผมมองว่าเด็กคนนี้นะครับหรือว่าไอ้หนุ่มคนนี้เฮ้ย ในอนาคตเนี่ยเขามีโอกาสนะที่จะได้มาเล่นใน top league ของยุโรปและต้องบอกว่าตอนนี้เขาอยู่ในขั้นตอนหรือกระบวนการที่ถูกต้องมากๆแล้วนะฮะนั่นก็คือคนนี้เลยนะครับสตาฮินยาส ปลาสโลวิชนะครับผมสตาฮินยาส ปลาสโลวิชนะครับผมเล่นตำแหน่งกองหลังนะครับผมและเขาจะเป็นใครมาจากไหนเนี่ยก็เดี๋ยวติดตามกันได้ในคลิปเลยนะครับผมแล้วก็เหมือนเดิมนะฮะก่อนจะเข้าสู่เนื้อหากันนะครับก็ต้องฝากไปด้วยนะครับผมกับ BK8 นะครับผม BK8 นะครับก็พี่ๆคนไหนนะชอบการแข่งขันเดิมพันนะครับผมก็สามารถ add ไลน์ไปได้เลยนะครับที่ BK8 นะครับผม BK8 New BK8 New นะครับผมหรือจะสแกน QR Code ที่หน้าจอก็ได้เช่นกันนะครับก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับ โอเคทุกคนนี่ดูฉายาด้วยกำแพงหินแห่งเซอร์เบียนะครับสตาฮินยาส ปราฟโลวิชนะครับผมคนนี้เล่นตำแหน่งกองหลังนะครับคือผมมองว่าหลายคนเนี่ยไม่แปลกหรอกถ้าหากว่าจะไม่รู้จักเพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะยัง no name มากๆเลยแต่ในวงการดาวรุ่งวงการ wonderkid เนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนเลยนะที่แบบน่าจะเป็นกองหลังระดับ top ได้ในอนาคตเลยนะครับผมเด็กคนนี้นะครับเรามาดูประวัติกันคร่าวๆดีกว่านะครับผมก็ชื่อของเขาคือนะชื่อเขาชื่อว่าสตาฮินยานะครับปลาสโลวิชนะครับผมปัจจุบันอายุเพียงแค่21 ปีเองทุกคนนะครับ21 ปีเองทุกคนอายุน้อยมากๆนะครับผมก็เขาเป็นคนเซอร์เบียนะครับผมเขาเกิดและโตที่ประเทศเซอร์เบียเลยนะครับผมที่เมืองปาติซานนะครับผมและต้องบอกว่าที่ปาติซานเนี่ยนะครับผมก็เป็นที่ที่แบบเขาใช้ชีวิตอยู่ตั้งแต่เด็กๆเลยจนกระทั่งในวัยเพียงแค่15 ปีนะครับผมเขาก็เป็นคนที่เล่นฟุตบอลซึ่งแต่ก่อนเนี่ยเล่นตำแหน่งกองกลางด้วยซ้ำนะครับผมแต่ก็ถูกปรับมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนได้เล่นตำแหน่งกองหลังเหมือนปัจจุบันนี้นะครับผมแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นสโมสรอย่างปาติซานเบลเกตนะครับผมเป็นสโมสรใหญ่ในบ้านเขาเนี่ยนะครับผมที่เขาไปทดสอบฝีเท้าแล้วเขาก็ผ่านด้วยแล้วก็เลยทำให้ได้เข้าสู่กระบวนการเยาวชนของสโมสรปาติซานเบลเกตนะครับผมแล้วก็ต้องบอกว่าที่ปาติซานเบลเกตเนี่ยนะครับผมทำเขาเนี่ย อยู่มาหลายปีมากนะครับตั้งแต่ 2015 ทุกคน 2015 ถึง 2020 5 ปีเลยทุกคนอยู่มา 5 ปีเลยเขาได้รับโอกาสในทีมชุดใหญ่เนี่ยน้อยมากๆเพิ่งจะมาได้รับโอกาสจริงๆเนี่ยในช่วงแค่ 2 ปีหลังนั่นเองนะครับผมแต่ว่าต้องบอกว่าทันทีที่เขาได้รับโอกาสเนี่ยเขาสามารถยึดตำแหน่งตัวจริงได้ในตั้งแต่ในฤดูกาลแรกเลยทุกคนเชื่อไหมฤดูกาลแรกเนี่ยเขายึดตำแหน่งตัวจริงของปาติซานเบลเกตได้ทันทีนะครับในวัยเพียงแค่ 18 ปีนะครับแล้วก็ทำให้ ในปี 2020 นะครับซึ่งเป็นปีที่ 2 ที่ปาร์ติซานเนี่ยนะครับเขาก็ยังคงเป็นตัวจริงที่ต่อเนื่องนะครับผมแล้วก็ต้องบอกว่าในฤดูกาลนั้นเนี่ยโชว์ฟอร์มได้ดีมากๆดีแบบดีมากๆเลยนะครับผมทำให้มีหลายทีมในยุโรปสนใจนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นสโมสรโมนาโกนะครับโมนาโกในลีกเอิงเนี่ยแหละนะครับผมที่ไปติดต่อดีลกับปาร์ติซานเบลเกรดว่าเฮ้ยอยากได้คนนี้มายืนหลังนะครับผมก็เลยทำให้เขาได้ย้ายมาที่โมนาโกนะครับผมแล้วก็ สิ้นสุดการเดินทางกับปาร์ติซานเบลเกรดนะครับผมลงเล่นไปทั้งหมด 37 นัดนะครับยิงได้ 1 ประตูนะครับผมเพราะว่าเป็นกองหลังนะก็ไม่แปลกนะครับผมแต่แล้วก็ทีนี้นะครับในปี 2020 นะเขาก็ได้ย้ายมาโมนาโกนะครับผมโดยนะครับเป็นการย้ายแบบไม่มีการเปิดเผยค่าตัวนะครับแต่มีรายงานระบุออกมาแบบที่ไม่ได้เป็นการ official ออกมาเนี่ยบอกว่าอยู่ที่ประมาณ 5 ล้านยูโรนะครับค่าตัวก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับ5ล้านยูโรก็โมนาโกก็เอามาปั้นต่อนะครับแต่ต้องบอกว่าที่โมนาโกเนี่ยเขาย้ายมาในช่วงแรกเนี่ยเหมือนเขาจะปรับตัวในลีกเอิงไม่ได้ทุกคนในปรับตัวไม่ได้เลยทำให้เขาก็ต้องออกไปยืมตัวอยู่บ่อยๆนะครับผมไปอยู่กับทั้งบาเซิลนะครับไปอยู่กับทั้งเซอร์คิสบูธนะครับผมก็ ออกไปยืมตัวถึง 2 ฤดูกาลเลยแล้วก็ต้องบอกว่าไอตอนที่อยู่ไปเซอร์คิตบูธเนี่ยนะครับก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ทุกคนแต่พอปี 2022 นะครับครึ่งปีแรกเนี่ยนะครับ 2022 เนี่ยไปอยู่กับบาเซิล ฟอร์มดีจัดเลยนะครับฟอร์มดีจัดเลยนะครับทำให้แบบอุ้ยโมนาโกรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันคนนี้มันน่าใช้ได้แต่แล้วนะครับก็ยังมีอีกสโมสรหนึ่งที่มา แทรกกลางระหว่างนี้เพราะว่าโมนาโกเนี่ยเซ็นสัญญากับสตาฮิลาเนี่ยนะครับผม3 ปีเองทุกคนทำให้ตอนนี้สัญญาเขาเนี่ยเหลือเพียงแค่1 ปีทำให้แบบมันจะหมดสัญญาแล้วถ้าจะเซ็นต่อก็ต้องเซ็นต่อแต่ถ้าหากไม่เซ็นต่อก็ต้องเสียฟรี แล้วมันก็มีทีมหนึ่งที่ยื่นมาเป็นมือที่3เข้ามาก็คือสโมสรเรดบูลซาบวกนะครับผมในเครือของเรดบูลนี่แหละนะครับซาบวก จะเห็นช่องทางตรงนี้แล้วก็เป็นการไปกดดันโมนาโกว่าเฮ้ย งั้นผมขอซื้อตัวได้ไหมผมให้15 ล้านยูโร15 ล้านยูโรเนี่ยเอาไปก่อน10 ล้านและอีก5 ล้านเป็น option เสริมในอนาคตเป็นส่วนแบ่งเปอร์เซ็นต์ขายอะไรก็ว่าไปนะครับผมทำให้โมนาโกรู้สึกว่าโอเคก็เลยปล่อยก็ได้นะครับก็เลยทำให้สุดท้ายแล้วนะครับเขาก็ได้ย้ายมาอยู่กับสโมสรเรดบูลซาบวกจนได้นะครับแล้วก็ต้องบอกว่าการมาเรดบูลเขาเนี่ยเขาสามารถยึดตำแหน่งตัวจริงได้ทันทีเลยนะครับปัจจุบันนะเขาลงเล่นให้กับเรดบูลไปแล้วทั้งหมด11 นัดนะครับยิงได้1ประตูด้วยแล้วก็เป็นกองหลังที่แข็งแกร่งมากๆของเรดบูลนะครับผมก็ผ่านมาหมดแล้วนะครับทั้งในแชมเปี้ยนลีกทั้งในลีกนี่ก็สามารถเป็นตัวจริงได้ตลอดแล้วนะครับผมแล้วก็สำหรับในนามทีมชาตินะก็อย่างที่บอกไปว่าเขาเป็นคนเซอร์เบียแท้ๆเลยนะครับเขาก็เลือกเล่นให้กับทีมชาติเซอร์เบียเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วนะครับผมเขาก็ติดมาแล้วทุกชุดเหมือนเดิมนะครับผมชุด U16 U17 10U16 เนี่ยติด2นัดนะครับ U17 ติด5นัด U19 ติด5นัด U21 ติด4นัดและทีมชาติชุดใหญ่นะครับติดไปแล้วทั้งหมด24นัดยิงได้2ประตูซึ่งเด็กในวัยเพียงแค่21ปีแต่ติดทีมชาติชุดใหญ่ไปแล้ว24นัดเนี่ยผมมองว่าไม่ธรรมดาเขามีประสบการณ์แน่นอนอยู่แล้วนะครับผมทีนี้ในส่วนของสไตล์การเล่นแล้วกันนะครับ ไปดูมาให้สไตล์การเล่นเนี่ยต้องบอกว่าเป็นกองหลังประเภทที่ดุดันมากแข็งแกร่งตัวเขาค่อนข้างที่จะใหญ่หนาใหญ่มากนะครับเขาสูงอยู่ที่ 194 เซนติเมตรทุกคน 6 ฟุต 4 นิ้วนะครับ สูงจัดเลย สูงจัดเลยนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นคนที่แบบดูแข็งแรงเวลาเข้าบอลเข้าปะทะเนี่ยมันดูดุดันอันตรายมากนะครับ แต่จุดถ้าหากว่าจะหาข้อเสียก็อาจจะเป็นในเรื่องของการบิวอัพไหมอาจจะไม่ได้เป็นคนที่เล่นบอลกับเท้าดีนะ แต่ถ้าหากว่าพูดถึงเรื่องของเกมรับเนี่ยการเข้า tackle การเข้าสกัดการเบียดการแย่งโหม่งเนี่ยถือว่ามีคุณสมบัติครบถ้วนเลยนะครับสำหรับเด็กคนนี้ก็ต้องบอกว่าน่าสนใจมากๆนะครับแล้วก็ทีมชาติเซอร์เบียเองนะในฟุตบอลโลกครั้งนี้เองเขาก็ติดทีมชาติเซอร์เบียมาลุยฟุตบอลโลกครั้งนี้ด้วยนะครับผมแต่ก็เซอร์เบียก็อาจจะยังไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่ดีนะก็เข้าใจได้นะครับเข้าใจได้อยู่กลุ่มเดียวกับบราซิลมันก็เหนื่อยอยู่แล้วนะครับผมแต่ผมมองว่าคนนี้เอาจริงๆแล้วเนี่ยมีอนาคตนะมีอนาคตนะครับในวัยเท่านี้แล้วอยู่กับเรดบูลเนี่ยผมมองว่าเรดบูลสามารถปั้นต่อได้ สามารถทำให้เขาเป็นนักเตะที่ดีกว่านี้ได้แน่นอนนะครับก็ไม่ได้น่าห่วงเท่าไหร่นะครับผมสำหรับสตาฮินยาสปราฟโลวิชนะครับผมก็มาติดตามกันว่าเขาจะเป็นอย่างไรในอนาคตต่อไปนะครับผมก็รู้จักกันคร่าวๆประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมแล้วก็เหมือนเดิมนะฮะก่อนจะจากกันไปนะครับก็ต้องฝากกันไว้ด้วยนะครับผมกับ BK8 นะครับผม BK8 นะครับก็พี่ๆคนไหนนะชอบการแข่งขันเดิมพันนะครับผมก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลยนะครับที่ BK8 New นะครับผม BK8 New นะหรือจะสแกน QR Code ที่หน้าจอนี้ก็ได้เช่นกันนะครับก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะโอเค ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยจริงๆ เพราะว่าเอาตรงๆ คือข้อมูลเขาค่อนข้างที่จะน้อยมากๆ หายากมากๆ แต่ผมเนี่ยอยากให้ทุกคนรู้จักเขาเอาไว้ก่อน เพราะเผื่อวันหนึ่งมันดังขึ้นมาเนี่ย เราจะได้แบบเฮ้ยผ่านหูผ่านตามาบ้างแล้วไม่มากก็น้อยนะครับผมก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับผมโอเค วันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันได้ใหม่ในตอนหน้านะ จะเป็นใครนะครับจากประเทศไหนสัญชาติไหนเนี่ยก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็รบกวนทุกคนนะช่วยกันกดไลค์ให้หน่อยนะครับคนละหนึ่งทีนะจะเป็นกำลังใจมากๆเลยนะครับผมก็ขอบคุณนะครับโอเค วันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับ ทุกคนสวัสดีครับ ขอบคุณมากๆนะครับ กดไลค์ให้ด้วยนะ